สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นกันพลานะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ Narin the Hero นะครับสำหรับคลิปนี้นะ เรายังอยู่ในช่วงของการตามส่องงาน high grade จีนนะครับ กันพลาที่เราจะนำมารีวิวในวันนี้ก็คือกล่องนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็คือ Oltlinde นั่นเองนะครับ เป็น high grade ของค่าย TX นะ นี่ดู box art ของเขานะครับ ผมตีว่าเป็นค่าย TX ก็แล้วกันนะครับ ซึ่งตัวกล่อง box art ของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลย เป็นกล่องสีด้านๆ แล้วก็มีลายเส้นของตัว mobile suit ตัวนั้นๆอยู่นะครับผม แล้วก็ด้านข้างกล่องอะไรก็ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยล้นๆเลยนะครับ สำหรับกล่องนี้นะ ผมว่ามันคล้ายๆนะ รูปแบบของ box art มันคล้ายๆของ JMS นะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า ผมระบุว่าเป็น TX แล้วกันนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับ box art นะ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวของเจ้าตัว Oltlinde ตัวนี้กันนะครับ ดูซิว่ามันจะสวยงามน่าเล่นนะครับ น่าลองหรือเปล่าสำหรับงานจีนตัวนี้นะครับ ไปชมกันเลยครับ โอเคครับ หลังจากที่ประกอบเสร็จนะครับ ก็จะได้อุปกรณ์ต่างๆประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่แถมมาให้ในกล่องนี้กันสักหน่อยนะว่ามันได้อะไรบ้างนะครับ ของแถมที่มีมาให้นะครับก็คือสติกเกอร์ฟอยล์1แผ่นเล็กๆนะครับ ผมติดไปแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นเองนะครับผม decal น้ำก็มีมาให้นะสำหรับกล่องนี้นะครับ แล้วกล่องนี้ก็มีชิ้นส่วนเหลือๆด้วยนะครับ แล้วก็ไม่มีระบุมาในคู่มือด้วยเนาะนะครับ ในคู่มือเนี่ยปกติถ้าชิ้นไหนที่มันไม่ได้ใช้งานมันก็จะมีกากบาทบอกเนาะแต่ตัวนี้ไม่ได้มีระบุบอกนะครับ ในคู่มือก็ไม่ได้มีบอกนะว่ามันเป็นชิ้นส่วนอะไรที่จะประกอบตรงไหนนะครับ ตัวนี้ก็เก็บไว้โมก็ได้หรือจะทิ้งไปก็ได้นะครับ อันนี้ สำหรับตัว Oltlinde ตัวนี้นะครับมีอยู่ทั้งหมดแค่ 6 แผงเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าแผงน้อยมากนะครับ ผมประกอบเสร็จไวมากนะสำหรับกล่องนี้นะครับ โอเค ของที่ได้มาในกล่องนี้ก็มีเท่านี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวหุ่นกันบ้างนะครับ ก่อนที่จะไปดูตัวหุ่นนะ เดี๋ยวเราไปดูอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ได้ในกล่องนี้กันก่อนนะ ดูซิว่าเขาจะแถมอะไรมาบ้างนะครับ สำหรับอาวุธนะครับของตัว Oltlinde ตัวนี้นะครับ ก็จะมีชิ้นแรกชิ้นนี้นะครับ ผมเป็นเหมือนดาบ2มือดาบ2คมนะยาวๆนะครับ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นชิ้นเดียวแท่งๆยาวๆอย่างนี้เลยนะครับ มีจุดขยับอยู่ด้วยนะครับ ผมสำหรับตัวชิ้นนี้นะครับ ตรงนี้สามารถขยับได้นะกางเข้ากางออกได้นะครับนี่ เป็นเหมือนดาบ2คมนะครับ ฝั่งนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ นี่ มีมาให้1ด้ามนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับ ผมก็จะเป็นดาบคู่นะจะเป็นลักษณะไอเหมือนชิ้นนี้เลยนะครับ ผมแต่ว่ามันไม่ได้เชื่อมกันนะจะเป็นดาบคู่นะครับนี่มี2เล่มนะครับ แล้วจุดขยับมันก็เหมือนกันเลยนะครับ สามารถขยับได้นะครับ ตรงนี้นะแต่มันเป็นสีเหลืองนะตรงนี้ เนี่ยตรงคมดาบตรงนี้เป็นสีเหลืองนะครับ ซึ่งจะต่างจากไอ อันนี้จะเป็นสีขาวนะครับ ผม ก็อันนี้ก็คืออาวุธของเขานะครับที่มีมาให้2อย่างนะครับ ในส่วนของมือเสริมนะครับมีมาให้ชิ้นเดียวเลยนะครับเป็นมือกลางแบบนี้นะครับผม แล้วก็เป็นมือกำอยู่ที่ตัวหุ่นนะครับ ส่วนชิ้นนี้นะ ชิ้นนี้ไม่ใช่อาวุธแต่อย่างใดนะครับผมแต่ว่าเป็นชิ้นส่วนนะครับที่ มันหลุดออกมาจากบริเวณไหล่ตรงนี้มันกดไม่เข้านะเป็นจุดเดียวที่เป็นปัญหาด้านการประกอบนะครับก็คือมันกดไม่เข้าอันนี้ เราสามารถกาวได้นะเห็นไหมเวลากดลงแล้วมันก็กระเด้งออกนะครับก็คือมันหลวมนะ มันก็กดอยู่นั่นแหละแต่พอสะกิดนิดนึงมันก็หลวมแล้วนะครับอันนี้เป็นจุดเดียวเลยที่เป็นปัญหาด้านการประกอบนะครับ เนี่ย อันนี้กาวได้กาวไปเลยนะครับผมโอเคอุปกรณ์ต่างๆก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Oltlinde นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูรีวิวที่ตัวหุ่นนะครับ Oltlinde ตัวนี้กันครับโอเคครับเรามาดูรีวิวที่ตัวหุ่นกันบ้างนะครับผมความรู้สึกแรกหลังการประกอบนะอันนี้นับเฉพาะความรู้สึกนะยังไม่นับด้านการประกอบนะความรู้สึกก็คือผมค่อนข้างที่จะชอบนะครับมีทั้งชอบและไม่ชอบนะ จุดที่ชอบก็คือในส่วนของ detail ต่างๆที่เป็นตัวหุ่นตั้งแต่คอลงไปข้างล่างนะครับคือ detail สวยมากนะครับการออกแบบของตัวหุ่นเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆแล้วก็สวยมากๆนะครับตัวนี้เป็นตัวก๊อปของ P Bandai นะครับสำหรับ Oltlinde ตัวนี้นะครับจะเป็น mobile suit นะครับภาคเสริมของ a i r b u s Orphan นะครับที่อยู่ในมังงะระมังนะครับที่บอกว่าชอบตั้งแต่คอลงไปก็คือตรงส่วนหน้าผมไม่ชอบ หน้าคือแบบ ไม่ใช่ว่า detail ไม่ดีนะ detail มันดีแต่แบบหน้ามันเป็นตัวร้ายเกินไปอ่ะผมไม่ค่อยชอบนะครับหน้ามันไม่สวย นะอันนี้ก็คือความรู้สึกแรกหลังการประกอบเลยนะครับนี่ดูหน้ามันดิ เนี่ยหน้ามันตัวโกงชัดๆเลยนะครับหน้ามันไม่เท่ แล้วรูปทรงของตัวในส่วนหัวของเขาเนี่ยคือถ้าทำออกมาเท่กว่านี้มันก็จะสวยกว่านี้นะเพราะว่า detail ตั้งแต่คอลงไปถึงเท้าเนี่ยคือมันสวยมันเท่นะครับแต่ว่าส่วนหัวเนี่ยผมว่ามันไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่นะครับ รูปแบบรูปทรงของตรงส่วนหัวเขามันจะคล้ายๆพวกโรบินฮูดอะไรอย่างเงี้ยนะใส่หมวกแล้วก็มีปีกขนนกตรงบริเวณหัวตรงเนี้ยนะครับผมมันก็จะคล้ายๆโรบินฮูดอย่างนั้นนะครับ detail สวย detail สวยสำหรับตั้งแต่คอลงมานะ นี่คือความรู้สึกแรกนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูในด้านของ detail รายละเอียดต่างๆของตัวโมเดลกันก่อนนะครับต้องบอกว่า สำหรับ Oltlinde ตัวนี้นะครับงานของค่าย TX ใช่ไหม ใช่ TX นะครับ ก็ต้องบอกว่างานดีเหมือนกันนะสำหรับกล่องนี้ถือว่าเป็นตัวแรกของค่ายนี้นะครับซึ่งแบรนด์ TX เนี่ยผมยังไม่เคยประกอบนะแล้วก็ไม่เคยเจอของงานของแบรนด์นี้ด้วยนะครับแต่ว่าในด้านความรู้สึกหลังการประกอบเนี่ยคือโอเคนะ detail ต่างๆของตัวงานที่มีมาให้เนี่ยเส้นลายร่องต่างๆ panel line ที่เขาใส่มาแกะสลักลวดลายมาเนี่ย นะครับ ก็ต้องบอกว่า ถือว่าคมดีนะครับถือว่าคมดีไม่ได้ตื้นเลยผมหยอด panel line ไปเนี่ยก็คือวิ่งดีเลยนะครับ ในด้านการตัดเส้นต่างๆแค่ประกอบตัดเส้นออกมาเนี่ยก็ถือว่า ไม่มีจุดไหนที่เป็นร่องตื้นเลยนะครับคือตัดเส้นออกมาก็ได้แบบคุณภาพดีเลยนะครับเส้นคมดีนะครับต่อดิบตัดเส้นเท่านั้นนะครับตัวนี้ผมประกอบเสร็จไวมากเลยนะครับใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งด้วยแผง runner ที่มันน้อยด้วยนะครับประมาณ6แผงเท่านั้นเองนะครับผมก็ประกอบงานได้เสร็จไวๆเลยประกอบเพลินอ่ะหลุดแล้วนะครับตรงนี้นะครับก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมบอกว่ามันเป็นปัญหานะสำหรับตัว Oltlinde ตัวนี้นะครับ ด้านการประกอบนะครับในส่วนอื่นยกเว้นจุดนี้นะยกเว้นไอ้จุดไหลเนี่ยนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับถือว่าประกบได้แนบแน่นสนิทดีนะครับก็มีจุดที่หลวมบ้างนะ มีจุดที่หลวมบ้างนะอย่างบริเวณ แพ็คหลังตรงเนี้ยนะครับอันนี้ก็หลวมอยู่ก็ถือว่าหลวมอยู่สามารถกาวได้นะแต่ไม่กาว ก็พอได้อยู่นะครับ แต่ผมว่างานแท้ก็ไม่น่าจะต่างกันงานแท้ก็ไม่น่าจะแบบล็อกได้แน่นขนาดนั้นนะมันก็จะมีความง่อยของมันอยู่สำหรับงานของภาค Autobot Orphan นะครับก็ด้วยโครงในด้วยดีไซน์ของมันเนี่ยก็จะมีความหลวมของมันอยู่นะครับจุดแน่นก็แน่นแหละจุดหลวมก็หลวมนะครับ ด้านการประกอบไม่ได้เจอปัญหาอะไรนะครับจุดที่เจอปัญหาก็คือจุดนี้จุดเดียวเลยนะครับนี่สำหรับด้านการประกอบนะ เนี่ยมันจะใส่ไม่เข้านะครับอันนี้ผมเดี๋ยวผมไปกาวนะครับใส่แล้วมันก็กระเด้งออกนะครับอันนี้คือจุดเดียวเลยนะครับ ในส่วนของแผง runner นะครับที่เขาให้มานะครับจุดเชื่อมต่อต่างๆถือว่าเล็กมากแล้วก็เก็บรอยเกรดได้ง่ายมากๆนะสำหรับตัวนี้ผมค่อนข้างแปลกใจเลยเนื้อพลาสติกก็ไม่ได้แย่ถือว่าดี อยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับผมการแบ่งแยกสีสันต่างๆของตัวชิ้นงานก็โอเคนะนี่มีสัญลักษณ์เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับอันนี้ก็แบ่งแยกสีมาให้นะฮะตรงนี้ติดสติ๊กเกอร์เอานะครับ2จุดนี้นะครับ สติ๊กเกอร์ก็มีอย่างที่บอกมีแผ่นเล็กๆเท่านั้นเลยนะครับผมก็ ไม่ได้ติดอะไรมากก็ติดแค่บริเวณดวงตานะครับแล้วก็ตรงส่วนเนี้ยส่วนหน้าอกเขาสีดำๆเนี่ยนะครับเพียงแค่นั้นเลยนะครับดวงตาเขาจะเป็น part ใสนะตรงนี้นะครับสีฟ้าๆเนี่ย ด้านการประกอบก็ประมาณนี้นะครับผมจุดที่มันง่อยมีไหมก็มี จุดนี้จุดแรกนะครับที่มันหลุดไปเอาออกก่อนนะครับเกะกะนะฮะ แล้วก็บริเวณขาเนี่ยตรงนี้คือง่อยนะ ถือว่าง่อยนะครับ ก็คือแผง PC ของเขามันไม่ฟิตมันไม่แน่นนะครับอันนี้ก็อาจจะต้องใช้ น้ำยาแก้หลวมนะครับหรือ marker แก้หลวม ฝั่งนี้แน่นอยู่นะฝั่งซ้ายเนี่ยถือว่าพอได้นะครับแต่ว่าฝั่งขวานี่ง่อยเห็นไหมต้องแต่งเลย อันนี้ก็คือปัญหาด้านการประกอบนะครับแต่ในภาพรวมคือสวยมากสวยมาก งานดี ถือว่างานดีนะครับความง่อยอันนี้มันก็ไม่ได้ง่อยขนาดนั้น สามารถยืนได้ด้วยตัวเองอยู่นะถึงผมจะบอกว่าขามันง่อยแต่มันก็ยังแบบ ยังพอจัดท่าจัดทางได้อยู่นะครับ นี่ดู detail ด้านหลังเขา นี่ ถือว่าโอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของจุดขยับกันบ้างนะครับ จุดขยับบริเวณส่วนหัวนะ เดี๋ยวมาดูส่วนหัวกันก่อนนะครับ สามารถหันซ้ายหันขวาได้ แต่ก็ หันได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะ พอหันแล้วมันก็จะหลุดเห็นไหมเนี่ย คางมันจะไปสะกิดกับชิ้นส่วนไหล่ตรงบริเวณไหล่นะครับ ตรงบริเวณปกคอปกเสื้อนะครับ ก็หันได้ไม่เยอะนะ หันข้างได้ไม่เยอะ แต่ก้มเงยได้ปกติอยู่นะครับ เนี่ยเห็นไหมมันหลุดแล้วนะครับ แล้วก็ต้องใส่ไปใหม่นะฮะ ตรงนี้คือจุดหนึ่งนะครับที่เป็นปัญหานะ ในส่วนของช่วงเอวนะ ช่วงเอวปกติงานของ Arabot Orphan นะครับ มันก็จะเป็นปัญหาเรื่องความง่อยของช่วงเอวนะครับ แต่ตัวนี้ แน่นดีนะ ก้มได้นะครับ เห็นไหมด้านหลังหลุดแล้วนะครับ พอผมแบบ จับ กดมันก็หลุดแล้วนะครับ อันนี้ควรกาวนะ ตรงนี้มันไม่ได้เป็นจุดขยับอะไรนะ ตรงนี้เนี่ยชิ้น2ชิ้นข้างหลังเนี่ยสีขาวเนี่ย ควรจะกาวนะครับ จุดนี้ที่ต้องกาว1แล้วก็จุดบริเวณไหล่ต้องกาว1นะครับ ช่วงเอวไม่ง่อยเนี่ยก้มหน้าเงยหน้าได้นะครับหมุนซ้ายหมุนขวาได้ตรงนี้ไม่ถือว่าง่อยนะครับ ด้านหลังนะครับสามารถ เนี่ยยกขึ้นยกลงได้ที่มันเป็นไอพ่นตรงนี้นะครับ thruster ไอพ่นตรงนี้นะยกขึ้นยกลงได้นะครับสองฝั่งเลย นะ แขนนะครับผมก็ขยับงอได้นะครับ แขนก็ค่อนข้างลื่นอยู่เหมือนกันนะ อาจจะไม่แน่นมากนะครับแต่ก็ไม่ได้ถึงกับ มันไม่ถืออาวุธหนักอ่ะมันก็ไม่ง่อยเท่าไหร่นะครับแต่ก็มีความรู้สึกว่าลื่นๆอยู่นะครับ งอได้ประมาณนี้นะครับ กระโปรงนะครับกระโปรงสามารถหมุนได้ตรงนี้นะ ตรงนี้ขยับได้นะครับ กระโปรงข้างแต่ว่ากระโปรงหน้าหลังนะครับตายตัวนะ ในส่วนของขา นี่ตรงนี้ง่อย ตรงนี้ค่อนข้างง่อยนะครับ ต้นขาตรงนี้นะ แต่จุดอื่นๆนะครับบริเวณเข่าบริเวณข้อเท้านะครับ ถือว่า แน่นหนาดีนะครับผมก็ มีจุดหลวมแค่บริเวณต้นขาเท่านั้นนะครับต้นขาขวาเนาะนะครับขาซ้ายก็ยังพอได้อยู่นะครับ ข้อเท้านะครับก็ ขยับได้ดีนะ ข้อเท้ามันจะดูเล็กๆนิดนึงนะแต่ก็สามารถยืนรับน้ำหนักได้ดีนะครับ balance ก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับ จุดขยับก็ประมาณนี้นะครับผม แต่ว่าผมชอบดีไซน์อะดีไซน์สวยนะครับโทนสีก็จะออกเป็นสีขาวแล้วก็เขียว เขียวอะไรก็ไม่รู้เขียวไอศครีม นะเขียวไอศครีม แล้วก็มีอยู่3สีเท่านั้นเองนะครับสีขาวเทาสีสี สีขาวเทาเขียวเหลืองนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ เท่ดีเท่ดีนะครับสวยดีนะครับแต่ว่าไม่ชอบหน้าเท่านั้นเองนะครับสำหรับกล่องนี้นะเดี๋ยวเรามาสรุปกันนิดนึงนะครับสำหรับตัว Oltlinde ตัวนี้นะครับผมสำหรับ Oltlinde ตัวนี้นะครับผมได้มาในราคา250หรือ270เนี่ยแหละนะครับใช้เวลา pre-order อยู่ประมาณ7วันนะประมาณ7วันก็ได้ของแล้วนะครับสินค้าก็มาสมบูรณ์ดีนะครับสภาพสมบูรณ์ดีนะครับสำหรับงานของค่าย TX ตัวนี้นะครับผม ก็ โอเคนะครับตัวนี้ผมให้คะแนนอยู่ที่7หรือ8นะในเกรดงานจีนนะ7หรือ8คะแนนนะครับถือว่างานค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวสรุปให้อีกทีนะครับผมสำหรับตัว Oltlinde ตัวนี้นะครับลายร่องต่างๆถือว่าคมดี นะครับคมดีมากนะครับแล้วก็เนื้อพลาสติกเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีมากแต่ว่าก็ไม่ได้แย่นะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยด้านการประกอบนะครับก็หลายๆจุดนะก็แน่นดีนะครับมีเพียงแค่บางจุดเท่านั้นที่มีอาการหลุดหลวมนะ แต่ก็สามารถกาวได้นะเป็นจุดที่ไม่ได้เป็นจุดขยับอะไร ในด้านแผลเกรดต่างๆนะครับแผลเกรดนี่ถือว่าเล็กมากนะครับจุดเชื่อมต่อของแผง runner เนี่ยมันเล็กนิดเดียวนะครับเก็บรอยเกรดได้ง่ายแล้วก็รอยแผลต่างๆไม่ได้โชว์มาด้านนอกให้เห็นเลยนะครับแทบจะไม่เห็นเลยนะ อ้อจุดขยับมันจะมีตรงบริเวณไหล่นี่อีกนะสามารถขยับได้นะครับบริเวณไหล่เนี่ยนะครับเนี่ยทั้ง3ชิ้นที่เป็นโล่ของเขาเนี่ยผมชอบดีไซน์ตรงนี้มากนะครับตัวนี้สามารถขยับได้เหมือนกันนะครับสำหรับ Oltlinde นะ ตัวนี้นะครับถ้าใครจะเล่นผมแนะนำนะครับตัวนี้ถือว่าผ่านนะผ่านเลยตัวนี้นะครับไม่ใช่ผ่านไปเลยนะ ผ่านเกณฑ์นะผ่านเกณฑ์ไม่ใช่ผ่านไปเลยผ่านเกณฑ์นะครับซื้อมาเล่นได้นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนตัวนี้นะครับผมอาจจะมีจุดง่อยบ้างนะครับอันนี้สามารถใช้แก้หลวมได้อย่างบริเวณขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถึงแม้จะเป็นงานแท้เองก็น่าจะมีจุดง่อย ไม่ต่างกันนะครับแต่ตัวนี้ผมแนะนำเลยนะครับสำหรับ Oltlinde ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปกาว ตรงบริเวณนี้ก่อนนะครับเนี่ย2จุดนี้นะครับที่ต้องกาวนะครับแล้วก็ไหลนะกาวให้เรียบร้อยนะครับจะได้ไม่หงุดหงิดนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับก็มารีวิวกันเพียงเท่านี้สำหรับตัว Oltlinde นะครับงานจีนตามสองงานไฮเกรดจีนวันนี้ก็มาแนะนำตัวนี้นะครับผมตัวนี้ก็ผมก็บอกเลยถ้าใครที่เล่นงานจีนอยู่ตัวนี้ก็แนะนำเลยอีกตัวหนึ่งนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกริ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะมาแนะนำกันอีกนะครับสำหรับงานไฮเกรดจีนนะครับสุดท้ายนี้นะครับไม่ว่างานจริงงานแท้นะครับเราประกอบงานออกมานะครับก็เป็นความสุขของเรานะครับขอให้เพื่อนๆนะครับเล่นกันพลาที่เราชื่นชอบเนี่ยอย่างมีความสุขก็แล้วกันนะครับไม่ว่ากันนะอันนี้นะครับเล่นงานจีนงานแท้งานอะไรก็แล้วแต่นะครับก็มันเป็นงานอดิเรกของเรานะครับเป็นความสุขของเรานะครับเล่นไปเถอะเล่นไปเถอะนะครับเงินของใครของมันเงินเพื่อนๆนะครับไม่มีใครมาว่าได้นะอย่าไปซีเรียสมันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ